ครับหลังจากที่ขับไล่ดูดิกออกไปแล้วพี่ไมค์สเมดเน็ตแกก็มารับหน้าที่ต่อ ถ้าผมไปเข้า TikTok เมื่อกี้ <laughs> ผมกำลังจะนอนเลยมันเอาแอดมินอบิวมาเหมือนไอ้พวกโกอากาตูอะไรอย่างงี้ เห็นว่าถ้าจะใช้ตกพวกปลาอีเวนต์นี่น่าจะต้องมีฟันปลาด้วยครับเนี่ยต้องใช้ Enchant Piercing มันจะช้ามากแล้วอาจจะไม่ทันคนอื่นได้ โอ้ดีไงมาแล้วลบเก้าเก้าคือ เออลบเก้าเก้าแต่ฟันปลาได้โอเคแล้วไป คือมันจะมีบางตัวครับที่โคตรเหมือน <laughs> โคตรกวนตีนมีลบเก้าเก้าแล้วแบบมันไม่ฟันปลา มันไม่อะไรโอ้ยอย่าเพิ่งเฮ้ยอย่าเพิ่งพี่อืมพอเปิดมุมกล้องดูคือเจอ bug เลยครับผม bug เนี่ยคือเวลากดคลิกซ้ายมันจะจอมันจะพังงาบพังงาบ <laughs> โคตรลายตาเอาตรงเนี่ยพอมันพังงาบแล้วมันจะเดินได้ <laughs> พี่ก็ฟันปลาเดี๋ยวเถอะพี่ ผู้ชายไอ้ชั้นเออไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่า แต่ดูเหมือนว่าปลามันจะต้องดิ้นบ้างอะถ้ามันนิ่งๆอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยฟันเลยครับผมครับรอบนี้เห็นว่าจะมาเป็นอีเวนต์ล้วนๆเลยแกบอกในดิสว่าจะมาช่วงตีสองคุณถูกว่าไปที่ใจกลางของกาแล็กซี่ เริ่มตกที่ไหนก็ได้ โอ้โห luck คูณสี่หมื่นหกมึงรอกูเรียนหรือเปล่า เนี่ยเกมมันมัน อาร์ เอ็น จี ครับผม คือถ้ามันสุ่มลงของกากมันก็ได้ของกาก โอ้ลบเก้าห้ามาแล้วครับผม ไม่รู้ว่าอันนี้มันจะฟัน เออเออเออจรวดอวกาศเหมือนผมไม่เคยได้หรือเปล่าวะปลามันชอบตีมุมกล้องของผมเกลียดอย่างเงี้ย เวลาได้ปลาตัวใหญ่แล้วดึงขึ้นมา เออเนี่ยมันตีกล้องเหมือนกล้องมันอยู่ข้างหลังผมอะแล้วปลามันก็ไปตีกล้องซะเลย ฉันจะ run Mayhem ดีไหม โอ้ย run อะไรก็ run run ไปเถอะกูเล่นเบิดละแต่ไม่เป็นไรครับผมผมไม่ใช่คนเสียงดังอะไรอยู่แล้วสัญญาไปว่าจะเข้าเซิร์ฟมาตอนที่อัปเดตพรุ่งนี้ โอ้ย ไม่รู้เลยไม่รู้เลยแจกก็มาแจกก็มาแค่นั้นอยากได้ยอดคน on เยอะๆก็แจกลูกพี่แล้วเอาอะไรมาได้ยังเนี่ยเฮ้ย ไม่ได้ว่างทั้งวันดิ Mayhem มา Mayhem ผมว่าน่าจะหมายถึงการตกปลาเอ่อปลาอะไรก็ได้ในเกมเนี่ยมันติดมาหมดเลยครับ นี่สกายล่ามา โอ้วีโนมัส golden สกายล่า สามล้านกิโล what the fuck นี่ไง โมบี เอาไปแลกสองออเบสครับ อันนี้ไอ้ตู้เย็นปะเนี่ย เออประวานกระดาษ เอาเข้าไป แต่ละอัน ตัวอะไรเนี่ย เนซี่เออเฮ้ย golden เนซี่ครับผม Mayhem เฮ้ยไป <laughs> มาจนได้ ไอ้ปลาอีโมจิน้ำเงินที่เขาเอาไว้ขายกันครับ ขายตัวละยี่สิบบาท โอ้โหหมดแล้ว เออเอาเอาเข้าไป อ้าว อีโมดดูเดิล หลอกซะเลยดิ โอ้แล้ว <laughs> ขึ้นมาให้ซื้อ emote pack ออกไม่มันออก้านี่เอาโอ้ยผมไม่เคยเห็นออก้าสีนี้ ออก้าตาแดงครับผม เฮ้ยอะไร เอ้าแล้วก็มาอยู่ดีนี่ว่า โอ้ยวันนี้เลย เดี๋ยวผมขี่เรือไล่ตกดีลิกแล้วก็ <laughs> ตกบ้านไปด้วยเลยโลบโลบโลบเอาทั้งคู่ไง เฮ้ย เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วทรงมันเหมือน นี่ไงอันแรก แอดมินเขาไม่ทำอะไรเพิ่มเลยเลยแค่เนี้ยฮะ ไหนบอกขอบคุณครั้งใหญ่ละพี่ พี่พี่พี่มาแค่นี้ โอ้โห อดหลับนอนแทบตายจนมันจะไปละเอ้า โอ้มันไปแล้วครับ ตกตั้งแต่มันมาจนมันไปกูเหลือจะเชื่อไป จรวดอวกาศจรวดอวกาศที่มีแมวอ๋อครับสูตรอควาเรียมเหมือนจะมีคนไม่รู้ครับเพราะว่ามันสามารถเอาไอ้พวก Ancient Fragment แล้วก็พวก relic อะทั้ง cosmic ทั้งธรรมดาแล้วก็ Exalt เอามาใส่ได้ครับไอ้พวกนี้มันจะได้ตังค์น้อยก็จริงแต่ว่ามันจะได้ของเยอะเอาไปเผื่อฟาร์ม Exalt relic อะไรเงี้ยไม่ต้องไปตกหาเอาเอาของใส่อควาเรียมยัดๆเนาะโอ้จรวดสามหมื่นครับผม มันมันกากจังไงครับและนี่ก็เป็นอีกวันในเวลาสี่ทุ่มก็จะครึ่งแล้วนะครับผม แล้วแอดมินนี่คือก็ส้นตีนเอาจริงๆ คือสองทุ่มก็มันมาทักว่าให้ เสร็จแล้วมันก็หายไปครับผมสิบนาทีแล้วบอกฉันไม่ได้หายไปไหนหรอกจนมันจะครึ่งแล้วลูกพี่ ทำอะไรสักอย่างแล้วตอนนี้ในดิสนี่คือร่องกันใหญ่เลยเน่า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 มันไม่ทำอะไรเลยผมรอมันทำอะไรสักอย่างอยู่เนี่ยมันไม่มาเลยนี่กูต้องอดหลับอดนอนมาเล่นเกมมึงแล้วดูมึงทำกับกูตั้งแต่เมื่อวานเลยอี blackout ไฟดับครับผมไฟดับ โอ้ยอย่าบอกติด Darken ง่ายขึ้นเอามาทำไมเนี่ย ฮะไปแล้วครับ ไปแล้ว ไม่ถึงหนึ่งนาทีผมพูดเลยหรือมันถ่วงล่อคนเข้ามา on ในเกมมันเยอะๆวะทุกคนครับผมอยากจะรออัปเดตในอีกยี่สิบนาทีนี่มันล่อคนเข้ามา on ในเกมมันน่ะไม่มีอะไรการันตีได้ว่าอัปเดตไปแล้วแกจะเอาอะไรมาเพิ่ม Mangoes are here โอ้ mango ติด buff mango นี่ไงมะม่วง มะม่วงหรือเปล่า mango mango จริงเลยครับนี่มะม่วง มะม่วงสุกด้วยถ้าอยู่ในอควาเรียมมันก็จะประมาณ <laughs> โอ้มาแล้วครับผมอันใหม่อันใหม่ไม่เคยเห็น Secret Storm อะไรเนาะอะไรอ่ะ อะไรเอ่ยเว้ย เต็มหน้าเลยโอ้อีโมจิเอออืมโถส้วมทองคำครับผมกูว่าแล้ว <laughs> ไม่ใช่ทองคำ โถส้วมมะม่วง อัปเดตตอนนี้เซิร์ฟกำลังจะรีเกมจะค้างสักหน่อยจะ <laughs> มันมาทำไมเนี่ยงั้นเดี๋ยวผมเอาเบ็ดเวลพันตกแล้วกันเพราะเบ็ดเวลพันเนี่ยมันจะมี passive ไปเนี่ยตกมอนเลเกอร์ perfect ยีบทีปฏิบัติ อ่าเรือผมหายไปแล้วแล้วก็น่าจะดึงอืมจริงด้วยดึงปลาไม่ขึ้นมาไม่รู้เวลาเวลามึงเลยไอ้เต่าเอ้ยครับผมและเกมก็อัปเดตของไม่ Luminescent Cavern ไปที่ Desolate Deep แล้วเลี้ยวขวาคุณจำเป็นจะต้องเก็บ keystone ที่ที่แต่ละอันจะโดยในแต่ละอันจะไม่เหมือนกันอะไรเนี่ย super size ตกปลายักษ์เมกาโลดอนแล้ว Blue Moon โอ้ยอะไรเยอะแยะวะเนี่ย โอ้ เฮียอะไรเนี่ยปลาฟอปปี้ครับผม <laughs> ตัวเบอร์เริ่มเทิมเลยเฮียอะไรเนี่ยตาเหลือกเลยเนี่ย super size ฟอปปี้โอ้โหสามหมื่นโลนี่อะไรเนี่ย <laughs> ลบเก้าสิบ oh my god ผมว่ามันน่าจะตกที่ไหนก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมหันหัวเรือไปตกเมกาโลดอนด้วยดีกว่าเผื่อได้เมกาโลดอนยักษ์สมองผมดีผมแยกประสาทได้ขี่ไปตกไปนี่แหละ นั่นไงนี่เมกาโลดอนอยู่เมกาโลดอนอยู่นู่นเดี๋ยวจะเปิดอีเวนต์หน้ารอบเดียวแล้วมึงก็ฟันเนี่ยเออซ้ำนั่น ฮะ super size ศูนย์จุดเก้าโลโอ้เมกาโลดอนยักษ์ผมแผ่นดินไหวเนี่ยเลยอันที่จะมาทีเดียวครับ ไม่รู้ละ โอ้ เฮ้ยของใหม่ของใหม่จะ <laughs> ฉลามสามหัวครับผมเฮ้ยขยันทำจังวะโอ้ยแล้วเมาส์ผมมันนี่ครับมันขยับตามมีใครมีวิธีแก้ผมขอร้องครับช่วยผมทีครับมันเกิดแต่กับผมคนเดียวเนี่ยแหละเพื่อนผมที่เล่นด้วยไม่มีใครเป็นสักคนเป็นแต่กูเนี่ยนี่ก็ Roblox ที่โหลดในเว็บ Roblox นั่นแหละครับผมไม่ได้โหลดใน Microsoft ครับผมถ้าโหลดใน Microsoft มันจะเป็นอีกแบบนึงครับแล้วมันไม่ค่อยฟันปลาเลยอ่ะปลามันไม่ดิ้นเนี่ยมันไม่ฟันเลยมันก็เปิดอยู่แค่รอบเดียวเดี๋ยวมึงก็เอาเร็วๆหน่อยเถอะ เออกว่าจะได้ ลาสก้าโอ้ยแล้วตูดเป็นหมึกมีสามหัวอะไรวะนะเผื่อเดี๋ยวสักหน่อยมันไปละมันมันไม่ค่อยเปิดอะไรนานเลยครับแอดมินเกมนี้เออมาจอกูไม่ง่ายปุ๊บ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 นะไปละโอ้ กูได้อะไรบ้างเนี่ยหวังว่าทุกคนจะหิว <laughs> อาหารมาส่งแล้วนี่เลย แฮมเบอร์เกอร์ อืมชีสเบอร์เกอร์ชีสเบอร์เกอร์ครับผมโอ้อันนี้เจอตามเกมทั่วไปเลยน่าจะเป็นโมเดลแจกฟรีครับผมขาไก่ กัดไปแล้วด้วยนะเมกาโลดอนผมมันวนจนมึนหัวเลยเนี่ย โอ้โหเลซี่โอ้เลซี่แบบเป่งปังดึงดังเอามานี่เลยโอ้ยซีลีน โอ้ยโอ้ยลบเก้าแปดอะไรเนี่ยตัวอะไรเดี๋ยวลูกพี่ลูกพี่ใจเย็นใจเย็นอัน โปรโตไกด์เหลืออะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้ โอ้อันนี้ไอ Singularity ชิบหาย <laughs> ลบร้อยวิธีตกมีอย่างเดียวครับคือคือต้องฟันปลาอย่างเดียวครับผมเนี่ยหลอดไม่ขยับเลยต้องฟันอย่างเดียวต้องตกด้วยวิธีพิเศษแล้วแมงดินด้วยมึงคืออันนี้ผมใส่เหยื่อบวกมาอีกห้าสิบ resilience นะเบ็ดมีอยู่แล้วสี่สิบเป็นเก้าสิบพองหรือวะหรือมะม่วงโดนต้มรอบนั้นโดนต้มรอบนั้นคิดว่าเป็นท้องนั่นมันมันเต็มหลอดแล้วครับมันมันไม่ได้มันต้องฟันฟันเถอะ เนี่ยมันดิ้นชิบหายแล้วเออกูว่าแล้วมะม่วงจริงด้วย เฮ้ย อู้อู้ Ancient Kraken โอ้โห เพิ่งเคยได้ครับผมนับตั้งแต่ที่มันเคยอัปเดตมาตั้งแต่ ที่ Kraken มารอบแรกอะผมขึ้น rate มันบอก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยที่ต้องใช้โทเทมเรียกมันมาแล้วจะบ้าเหรอแล้วโทเทมแม่งเป็นล้านสมัยนั้นหาเงินอย่างนี้แทบไม่ได้ make sure ว่าต้องใช้รถที่ฟันปลาได้นะไอ้นี้อืมจิตสตอม เฮ้ยนี่เออไอ้นี่โอ้โหลบร้อยห้าแต่เขาให้ progress มาเยอะถึงว่าเราต้องฟันปลาอย่างเดียวโอ้โหเฮียอะไรลบร้อยห้ามาจากไหนเนี่ยฟันฟันฟันเฮ้ยหลอดมันลงเรื่อยๆ เชี่ยมึงก็ฟันหน่อยดิ ทีเดียวเพื่อนฟันหน่อยครับฟันตอนเออ Broken Skyla สามสิบสี่ล้านกิโลมึงดึงขึ้นมาได้ยังไงเนี่ยสกายล่าแบบเกมพังแค่ติด buff fragment สองแสนสี่แล้วอันนี้น้ำหนักน่าจะยังไม่เยอะครับถ้าเอาไปรีที่เกาะสมบัติน่าจะเป็นล้านลบเก้าเก้าชิบหายเลยชิบหาย อันนี้ ยู เอฟ โอ ยิงแยกประสาทไม่ได้อยู่เนี่ยลากมาด้วย <laughs> ลาก ยู เอฟ โอ มาด้วยจะได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้วฟันหน่อยฟันหน่อย เออโอ้ยเอโล ยู เอฟ เอียนโอเคไอเฮียยูนิตอะคอสมิกลิลิกตกได้พี่ใส่อีโมจิเอเลียนด้วยพีช Fisch Peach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  Fisch Cosmic Relic นี่ไงมาละ โอ้ยจะว่าทีเดียวติดคนมันหมาน่ะเนาะ นี่ไงมาแล้วติดปั๊บด้วยโอ้ยกดติดตามหน้าอัปเดตเดี๋ยวนี้แล้วคุณจะได้อีเวนท์ที่ดีกว่ามีหิมไอไอฟิตไฟนี่อยู่ยาวเนาะมาเรื่อยๆเลยเนาะแล้วนี่ก็รูปเดิมอีกแล้ว Mega Mayhem ไหนจ้า ผีเดียวนะ โอ้โอ้โอ้แล้วกูก็ติด cutscene เนี่ยหำหมุนหมุนหมุนควงเอาเอาเข้าไปพอให้ได้ถ่วงเวลาเออแล้วก็โดดอุ้ยโคตรเท่โดนโดน cutscene แน่สมหน้า โอ้ของกูก็มาอีก <laughs> buff อะไรเนี่ยทำไมผมว่า buff ใหม่วะไม่เคยเห็นโอ้มีคนได้ปลาบูอีกเฮ้ยกล่องกล่อง skin ไอ้ไอ้กล่องนี้ปะที่กดแล้วมันน่าจะได้เรือ female blue cosmetic case ผมว่าต้องอันนี้แหละเฮ้ยนี่อะไรอ่ะผมได้อะไรทำไมมันฮะทำไมมันจมลงน้ำกันวะปลาไม่กินเหยื่อผมปลาล่ากเหยื่อผมไปลงไปในน้ำมันนั่น โอ้โหตัวเปเริ่มไม่รู้เลยดึงขึ้นมาได้ยังไงโอ้โหปลาบูบดึงนานมากครับผมโอ้โหมีคนได้มาสองคนโอ้ยได้มาสองคนแล้วให้กูบ้างเถอะให้กูบ้างผมตกได้แต่อีโมจิไม่ก็อะไรเนี่ยโอ้โหบอกแล้วไม่เห็นตัว อือหือดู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  ได้ทั้งสองตัวของเขาตัวเท่านั้นของผม <laughs> เงอ Fort Brainrot at Northern Expedition for สิบ minutes Fort Brainrot ที่เกาะเหนือ อันนี้จะเป็นที่ warp นะครับ Traveler Whistle เนี่ยนกหวีด Traveler เนี่ยก็คือซื้อกับพ่อค้ามันจะสุ่มมาขายตามเกาะต่างๆ พอเสร็จแล้วไอ้ไอ้พวกนี้จะยังไม่ปลดล็อกครับผม คือคุณต้องไปเก็บ bestiary ให้ครบในแต่ละโซน โอ้ยเออแตก <laughs> ซึ่ง bestiary ก็สมุดพวกเนี้ยก็คือทำทำในโซนมันอะแล้วมันจะปลดให้ warp เอง ซื้อตรงไหนวะ Fort Brainrot ใครจะหาเจอวะ หาให้ตายก็ไม่เจอวะหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกร้อยห้าพันเจ็ดนี่เนี่ยอยู่แถวๆนี้ครับแค่ชั้นล่างทำไมแจกของคุณคุณถึงทำแบบนี้ครับอ๋อล้านห้าไม่ได้ดีขนาดนั้นครับผมเนี่ย stat กำกำ <laughs> ไม่ไม่ต้องไปเอาครับผมอันนี้คือขอบคุณสำหรับบุตรชายท่านนี้มากก็นี่คือ stat สิ่งที่คุณกำลังตามหาอยู่ณตอนนี้ครับผมรับน้ำหนักปลาได้ หนึ่งพันห้าร้อยกิโล ตกอะไรไม่ได้หรอกกลับเข้าสู่อัปเดตหลักเรากันดีกว่าอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้มาถึง Desolate Deep แล้วครับ เอ่อ เข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวาใช่ไหมเข้ามาแล้วเลี้ยวขวาหรือก่อนเข้าหรือเปล่าเลี้ยวขวานี่ปะ นี่เหรอ เฮ้ยอะไรอะ pedestal อ๋อน่าจะตรงนี้ครับต้องหา keystone มาใส่แล้วเหมือนไม่ได้มีอันเดียวด้วย นี่ไงอีกอันอันนี้ขอ snowflake keystone หาจากไหนเนี่ยแต่ละอันแล้วให้เดาเสร็จแล้วก็น่าจะมีประตูเปิด โอ้ เอ้าแล้วมีคนมายืนอยู่ <laughs> เหมือนว่ามันอาจจะเป็นกุญแจเข้าไปข้างใน Fossil keystone อยู่ที่ Ancient Snow keystone อยู่ที่ Snowcap กุญแจกระโหลกอยู่ที่ Forsaken เดี๋ยวผมไปดูจาก Snowcap ก่อนแล้วกันเออฮะ เอ้ามีล้วงเด็ดฮะแล้วเข้าไปไม่ได้ Lightning keystone มีอ่ะผมเห็นแค่สามอันมีมี lightning งอกเพิ่มขึ้นมาครับอยู่ที่ Grand Reef Grand Reef นี่ปลาน้อยไม่มีบอกในนี้โอ้โห ผมว่าเป็น item แน่เลยนะจ๊ะกุญแจไหนวะมันจะไปอยู่ไหนนี่คือเกาะมันเล็กก็จริงแต่ผมว่ามันไม่ควรจะง่ายขนาดนั้นฉะนั้นมันน่าจะอยู่ในน้ำมันจะหน้าตาเป็นยังไงวันนี้กุญแจมันอืมงมเข็มในมหาสมุทรครับผมน่าจะต้องรอให้มี <laughs> น่าจะต้องรอให้มีผู้กล้าเข้ามาค้นพบซะก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาหาอีกทีอ่ะครับงั้นก็สำหรับเกมอดหลับอดนอนตกปลากันก็หวังว่าจะชอบสำหรับคอนเทนต์แนวนี้นะครับก็คือตอนนี้หนึ่งร้อยวันสำหรับผมเนี่ยไอ้หนึ่งร้อยวันแบบที่เล่นไม่พูดแล้วค่อยมาพากแยกทีหลังนี่คือสำหรับผมตอนนี้มันทั้งเสียเวลาแล้วก็เสียสุขภาพนะครับผมก็หวังว่าจะชอบสำหรับ แนวแบบใหม่นี้นะครับสำหรับ Minecraft ก็ยังมีอยู่นะครับผมแต่ว่าจะไม่ได้เล่นแล้วมาพากแยกทีหลังแบบนั้นอีกแล้วนะครับผมก็จะเปลี่ยนไปเล่นแบบ cast ไปเลยมันก็จะทำให้ผมสามารถลงคลิปได้บ่อยมากขึ้นเพราะเหมือน YouTube จะไม่ค่อยดันคลิปของช่องที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนานๆเท่าไหร่ครับผมงั้นก็หวังว่าจะชอบคอนเทนต์ แนวนี้ที่ผมกำลังเปลี่ยนมาทำอะไรแบบนี้อยู่นะครับผมก็ ขอบคุณที่รับชมมาจนจบ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า